ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่ไปไหนนะครับ มันอยู่ในกรอบของเรานะครับพอเลื่อนเข้า วันที่3นะครับ เรากลายเป็น คนคุมตลาดไปซะแล้ว นะครับนะฮะไม่ไปไหน นะครับ ไม่ไปไหน นะฮะแล้วก็ เรามีทั้ง short ฝั่งนี้นะครับ เรามีทั้ง long ฝั่งนี้นะครับ มันก็ hedging กันเองนะครับ hedging กันเองนะครับ เราก็โอเคนะครับลุ้นแต่แค่อย่าให้มาตบฝั่งนี้ลงนะครับเพราะจุดเข้ากำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยนะครับ หันไปหันมาเอ้า ก็ลืมผมก็ลืมทุกครั้งเลยนะว่ามันจะหมดซีรีส์นะครับนะฮะมันจะหมดซีรีส์นะครับ เรามาอยู่ตรงที่ จุดที่มันจะเปลี่ยนซีรีส์นะครับ พอผ่านวันที่3มาแล้ว เรารู้สึกว่า อันนี้เล่นมา3มาแล้วเนาะผ่านวันที่3มาแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เพราะเราคุยหมดแล้ว เราดึงโซนไว้มาค่อนข้างพอสมควรนะครับ ถึงกับไม่ดีที่สุดนะ แต่เราดึงโซนไว้ได้ดีนะครับ มันก็เลยจะ สองฝั่งนี้มันก็จะ hedging กันเองนะครับนะครับจะ hedging กันเองนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ run L อยู่นะครับ run L อยู่นะครับ ไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปนู่นเลยยังปีหน้าไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับ จะค่อยๆไต่นะครับ จะค่อยไต่นะครับ ที่หลายคนก็สงสัย ไอ้ไต่ทำกำไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะไต่ทำกำไรนะครับ มันจะอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ได้มีความยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนนะฮะเราสมมติฝั่งนี้แล้ว นะครับ สมมติฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เหมือนเดิมเลยพี่นะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือเราพูดถึงไอ้ลูกชิ้นสามก้อนนะครับ ก็คือไอ้ซีรีส์นี้แหละนะครับ ไอ้ซีรีส์นี้แหละนะครับ เริ่มต้นนะครับเกณฑ์ราคานะครับ มันจะอยู่เท่ากันเลย นะครับ มันจะอยู่เท่ากันเลย ถ้าเราถือมีคนถามเอ้า พี่ถืออย่างนี้ไปเลยได้ไหมอ่ะถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ได้ครับ ถือไปเรื่อยอย่างเงี้ยได้นะครับ ได้นะครับแต่เวลาถ้ามันตกมาพัวลงมาหมดเนี่ยถ้ามันกระแทกลงมาคือปุ๊บทุกตัวนะครับ มันก็รับผลเหมือนกันเลย คือถ้ามันบวกขึ้นไปสมมุตินะมันบวกขึ้นไป50โดนตบลงมาเท่าไหร่มันก็คือจะเหมือนกันหมดนึกออกปะ ฮะแล้วมันเป็นจุดที่เรายังไม่ได้เก็บกำไรเข้ามา นะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นลักษณะนี้เนี่ย มันก็ได้นะ แต่ว่าผมมองว่ามันยังไม่มีการคุ้มกันระบบตัวเอง นะครับมันยังไม่มีการคุ้มกันระบบตัวเอง เราก็เลยแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยไม้นี่รันไปเรื่อยๆนะครับไม่สนลูกใครรันไปเลยนะครับเราเข้าแล้วนี่นะครับรันไปเลยนะครับ แล้วก็ระบบเรานะครับ มันเล่นง่ายนะครับ จากจุดซื้อนะครับ ถ้าแตะ SL เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะกลับหน้าทันทีชึบนะครับมันจะกลับหน้าทันทีนะครับ ในระดับวินาทีนะครับ หลายคนสงสัย เร็วกว่าสตรีมมิ่งแล้วกัน <laughs> อันนี้ดีกว่า นะครับ นะครับนะครับนะครับเร็วกว่าสตรีมมิ่งแล้วกันนะครับนะฮะเพราะเราเคยแกะสูตรสตรีมมิ่งแล้วเรารู้แล้วว่ามัน MP ยังไงนะครับ MP ระดับเท่าไหร่เราเลยทำให้ดีกว่านั้นนะครับ นะครับ ทีนี้กลับมาดูกันนะครับว่า เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ เราจะเริ่มยังไงนะครับ ผมก็วางก้อนนี้ไว้ก่อนถูกไหมครับ วางก้อนนี้ไว้ก่อน นะครับคือขายแล้วเนี่ยขายแล้วกลับอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเข้าไปกลับหน้านะครับ สมมติว่ามัน แรงจนทะลุ พัวจนเปิด long นะครับ ตัวเนี้ยถ้าบวกนะครับ บวก20จุดเมื่อไหร่นะครับบวก20จุดเมื่อไหร่ นะครับ เราจะขายตัวนี้นะ เรามาขายตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้20จุดเราขายตัวนี้นะครับเราขายตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้บวก20จุดตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้น่าจะประมาณบวกไป30จุด สมมุตินะครับ บวกไป30บวก30แล้ว นะครับ เราก็เอามาขายตรงนี้นะครับ สมมติว่าระดับนี้เป็นระดับที่30นะครับ ระดับที่30จุด ชึ้งนะครับแคชเลยนะครับ เราขายแล้วตรงนี้ฟึบมาเข้ามาเงินสดแล้วก็เหมือนเดิมครับ มันวาง SL นะครับ แล้วพี่จะได้โซนจากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ อยู่20จุดนะครับ อยู่ในมือแล้วนะ อยู่ในมือแล้วนะ20จุดนะแท่งนี้นะ ที่มันโดนยกขึ้นไปนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ถึงก้อนนี้พี่มีกำไรอยู่20จุดนึกออกไหมเพราะมันบวก20จุดพี่เลยถึงขายฝั่งนี้ฝั่งนี้จากจุดที่มันรันมาอยู่ได้30จุดมันก็ถือไว้นะครับ อันนี้นะครับ ฝั่งนี้บวก10บวก30ฝั่งนี้ อันนี้ก็กำไรบวก30จุดมันก็จะบวก30นะครับ อันนี้ก็บวกไปเลยไม่ต้องยุ่งกับเขาไม่ต้องสนใจนะครับ เรารันไปนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วข้อดีนะครับก็คือ มันก็จะมีโซนนะครับ มันมีโซนราคา มันมีโซนราคาที่ให้ถือนะครับสองฝั่งนี้ มันมีโซนราคาให้ถือสมมุตินะครับ ถ้า มันขึ้นไปนะครับ แล้วมันไหลตกลงมานะครับ มันก็จะเปิด S นึกออกไหม ระบบมันก็จะเปิด S มันก็จะคุมตรงเนี้ยไว้นะครับ จะคุมตรงนี้ไว้นะครับ ถ้ามันมาไม่ถึงมันเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็นอกจาก S ก็เป็น L นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังรักษา 20 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ก็บวกไปนะครับ แล้วถ้าตลาดมันมีทิศทางไปเรื่อยๆนะครับ จนฝั่งนี้บวก 20นะสมมติว่าอันนี้บวก 20 แล้วนะ อันนี้บวก 20 แล้วนะ นะครับ ก็ให้มาขายตัวนี้ นะครับ อันนี้มี 20 ถ้าอันนี้บวก 20 มันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมบวกไป 20นะครับสมมตินะ บวก 20 อยู่อย่างนี้นะครับ มันก็ขายอันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน นึกออกไหม อันนี้บวก20แล้ว นะครับบวก20แล้วพี่ก็ขายตัวนี้มานะครับตัวนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ก็เป็นบวก40นะครับ บวก40แล้วนะ บวก40พี่ถึงขาย นะครับนะครับอันนี้บวกเท่าไหร่30บวกอีก โอ้โหเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ละ <laughs> ลืมบวกมาลืมนะครับมันก็คือถ้าถือยาวมันคือกำไรนั่นแหละนะครับแต่เราจะใช้หลักสูตรก็คือ15จุดหรือ20จุดนะครับเราจะขยับนะครับขยับต่อไปนะครับตัวนี้นะครับถ้าบวกอีก20จุดนะครับบวก20นะครับเราก็จะขายตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะได้40จุดนะก็จะไปอยู่ข้างบน นะครับนึกออกไหม นะครับมันจะเป็นฟันปลาอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับพี่นะครับขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆนะครับข้อดีที่มันกลางโซนไม่เท่ากันนะครับข้อดีที่มันกลางโซนไม่เท่ากันถ้ามันโดน sideway ตกไปตกมามันจะโดน1ซีรีส์ครับนะครับมันจะไม่เหมือนวันแรกวันแรกเราโดนทั้ง3ตัวนะครับเราติดลบเยอะเลยแต่เมื่อขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกลางโซนไปเรื่อยถ้าตกมันตกตัวเดียวนึกออกไหมครับฮะแต่กำไรมันอยู่เยอะนะครับอยู่จาก1ไม้ run อยู่จาก2การสลับหน้าและทิ้งห่างประมาณ20จุด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ตลาดนะครับเกิดความแปลกๆนะครับอยู่ๆทิ้ง พวดลงมานะครับฝั่งนี้มันจะกลับเป็น short ทันที นะครับก็คือเรากลับอันนี้หน้า short ทันทีเห็นไหม นะครับ short ทันทีมันก็จะคุมกำไรฝั่งนี้ไว้นะครับแล้วถ้ามันลงมาอีกนะครับปุ๊บมันก็จะตบไอ้ฝั่ง long ลงไปเนี่ยให้เป็น short นะครับให้เป็น short อีกนะครับ นะฮะแล้วทั้งสองตัวเนี้ยนะครับตลาดไหลแรงพวดลงมาข้างล่างเลยอันนี้หายนะครับแต่ว่ากำไรฝั่งเนี้ยมันก็พอแล้วนะฮะมันพอที่เราจะบริหารจัดการได้เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายหรือจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คอยเก็บกำไรไปเรื่อยๆนะฮะเป็นไงครับ ลักษณะนี้นะครับเป็นการขายไขว้สลับกับ run trend นะครับถ้าพี่เล่นแบบนี้นะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยคือรอไปเรื่อยๆ <laughs> อาจจะคือ มันจะเปลี่ยนชีวิตพี่ไปเลยนะครับพี่ตื่นมาตาลีตาเหลือกนึกออกไหมตาลีตาเหลือกเอาเฮ้ยนู่นนี่นั่นยังไงวะดาวโจนส์นู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ไม่ต้องเลยครับอาศัยทิศทางเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่พี่สามารถ cover ระบบแบบนี้ได้นะครับสักช่วงหนึ่งนะครับ พี่ก็จะเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับซีรีส์ใหม่มาก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวใหม่มานะครับซีรีส์หมดซีรีส์นี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจังหวะที่เอาตัวอื่นมา cover short หรือ cover long ได้หมดเลย นะครับนะฮะไอตัว run trend ก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับหรือจะปล่อยทิ้งไว้ไปก็ได้นะครับอาจจะปล่อยเนี่ยเพราะว่ามันก็3 3 9 เดือนเลยนะตัวใหม่มาใช่ไหมครับสมมติว่าตัวนี้มันหายไปนะครับเอาตัวใหม่เลยมาลองมา support เอาตัวนี้ขยับมานะครับมาเล่นได้หมดเลยนะครับมาเล่นได้หมดเลยนะครับเราไม่ได้สน volume เราสนรูปแบบในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่จะมี การเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยว TFEX เนี่ยครับได้ตลอดเลยนะครับ ข้อแม้อย่างเดียวอย่าขายหมดนะครับ ถ้าขายหมดเลยระยะการเข้าก็อย่างเงี้ยครับ end game กำไรพี่จะแคบมากเลย แต่อย่างนี้ end game กำไรพี่ประมาณ20 จุด นะครับ อันนี้ end game กำไรแค่10กว่าจุดนิดเดียวมันก็ยังไม่ใช่ target ที่ดีนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวฝั่งเนี้ยกลับหน้าเป็น L เมื่อไหร่แล้วบวก 20 จุดนะครับ 20 จุดปุ๊บผมจะได้ไม้งามแล้วเอาไปปักเลยผมก็จะไปขายตัวเนี้ยนะครับ ผมก็ขึ้นไปขายข้างบนเลยนะครับ ไปขายข้างบนเลยนะครับ ถือ short กลับไว้นะครับ แล้วมันก็จะคุมฝั่งนี้ไว้ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะทำให้พี่นะครับ เลิกสนใจ indicator นะครับเรามาสนใจตรงแค่ target นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ เมื่อพี่อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ เขาเรียกอะไรครับ มันกำไร เขาเรียกอะไร มันกำไรทั้งนั้นเลยอ่ะมันไม่มีเสียนะครับ ถามว่าเมื่อพี่เสียแค่ไอ้ตรง sideway series เดียวอ่ะ กับสองครั้งสามครั้งคือทุนกำไรฝั่งนี้มันเยอะพอที่ไอเนี้ยมันจะตัวเดียวมันกลับไปกลับมานะครับ แต่ว่าเริ่มที่จะโดนสามซีรีส์คือแบบมันจะมึนหัวนะจะตกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเน่ยเลือกจุดเข้าหน่อยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เลือกจุดเข้าเลย เลือกสะดวกอย่างเดียวเลยนะครับ มีตัว run L อยู่แล้วก็ไปขาย run L นะครับมาขาย run L นะครับ ก็มาเข้าให้พี่ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันแรกนะครับอาจจะโดนหน่อยนะครับ แต่พอเรายกจุดได้นะครับ ยกจุดปุ๊บสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาก็โอเค นะครับ ก็ได้นะครับนะครับ ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการทำงานก็เป็นแบบนี้แหละครับนะฮะเป็นจากในบ่อเนี่ย ง่ายที่สุดแล้วนะครับอุปสรรคจากในบ่อก็คือเวลานิดนึงครับนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ที่มี VPS นะครับ มันจะง่ายครับนะฮะปลูกต้นไม้ในกระถางไว้เลยนะครับ พี่ที่จะรู้ว่าอันเนี้ยผลลัพธ์เป็นแบบไหน ก็จะมีพี่ที่เป็นCopy Trade ผมนะครับ Copy Trade ระบบผมอ่ะจะรู้อยู่นะครับว่า นะครับ ผมไม่เคยล้างหมดเลยนะครับ ผมจะขยับขายขยับขายขยับขายนะครับ รอบใหญ่ก็ได้มาจุกเลยนะครับ รอบที่โดน sideway ก็มีเหมือนกันนะครับนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาโดนนะครับ มันก็จะโดนซีรีส์เดียวนะครับ ไม่เกิน2ซีรีส์นะฮะ มันก็จะสลับไปผมจะวาง step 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 นะครับ สลับไปนะครับ จะเป็นแบบนี้นะทีนี้ก็สำหรับพี่ที่ถามกันมานะครับ อยากได้พี่เท่าไหร่นะครับ อยากได้เท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยนะครับ ผมก็ ขายอยู่นะครับ15,000 บาทต่อปีเป็น license นะครับ เป็น license ต่อปีนะครับ แต่ถ้าเป็นตลอดชีพนะครับ ก็25,000นะครับ25,000 บาทตลอดชีพไปเลยนะครับ แล้วก็ คนซื้อนะครับ ก็จะได้เข้าไป ในห้อง เขาเรียกอะไรนะครับในห้องสมาชิกพอดีผม ไปทำห้องหุ้นมาห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ นึกขึ้นได้นะครับนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย เราให้สมาชิกที่ซื้อระบบเราได้ลองระบบตัวใหม่ดีไหมนะครับตอนนี้ก็มีอยู่นะครับก็ test อยู่แต่ว่าห้อง TFEX ไม่เคยทำเลยนะครับผมเองเนี่ยตอนนี้ robot ที่มีอยู่ก็ประมาณ95ตัวแล้ว นะครับหมายถึงว่า95ฟังก์ชัน95 indicator นะครับตลาดมีผมมีเกือบหมดแล้วนะครับที่ใช้กันมาตรฐานผมมีเกือบหมดแล้วนะครับแต่ที่เอามาใช้จริงๆแค่ 10% แค่ 10% นะครับเดี๋ยวก็ พยายามจะแปลงมาเป็น MT4 นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ท่านไหนนะครับที่ซื้อนะครับซื้อ EA ผมนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าไปอยู่ ในห้องสมาชิกเนาะนะครับในห้องสมาชิกไม่ได้เกี่ยงเลยนะครับมาจากโบงไหนไม่ได้เกี่ยงนะครับความรู้ไม่ได้เกี่ยงนะครับ ก็จะได้ test bot ฟรีนะครับ1 เดือนนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่จะเข็นออกมาเพื่อเอามาจำหน่ายแต่ก็อยากลองให้สมาชิกได้ลองใช้ดูก่อนนะครับเพราะว่าผมไปลอง ตัวหุ้นมาแล้วปรากฏว่า ผลตอบรับดีนะครับมีพี่ที่เขาซื้อไปใช้เขาก็มีคอมเมนต์กลับมานู่นนี่นั่นผมก็ คือส่วนตัวเองเป็นนักออกแบบระบบนะครับผมออกแบบระบบเทรดนะครับแต่พอการได้มาฟังคนที่เอาไปใช้นะครับนะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันเป็นความรู้สึกว่ามีความสุขนะครับได้เห็นว่าใช่เนาะบางอย่างคือเราอาจจะไม่ได้คิดนะครับบางอย่างเราไม่ได้มองเรามองไม่เห็นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่แบบ พี่ๆนะครับสะท้อนกลับมาจะบอกพี่โน้ตนู่นนี่นั่นเพิ่มไอ้นั่นเพิ่มไอ้นี่มันน่าสนใจนะครับเพราะผมเองอ่ะ ถ้ามองก็มองด้วยแค่ประสบการณ์เขาเรียกอะไรเหมือนตาเหมือนมีตาสองข้างมองก็มองแค่ตาสองข้างนี่หรอไหม <laughs> แต่ถ้ามีคนช่วยมองนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับผมเองกับ product ในอนาคตที่แบบเฮ้ย นู่นนี่นั่นนะครับนะฮะแล้วก็ จะมีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมนะฮะกิจกรรมปลายปีนะครับกิจกรรมนี้ก็ เดี๋ยวอุบไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับใครซื้อปุ๊บเดี๋ยวจะได้เข้าไปในห้องสมาชิกเนี่ยห้องที่ผมทำใหม่นะครับแล้วก็จะได้ test นะครับจะได้ test bot นะครับเพราะว่ามีอีกหลายตัวที่ต้องเข็นออกมานะครับบอท MT4 เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับบอทนี่แหละครับจะได้เอาไป test นะครับลาตอนนั้นเนี่ยพี่ได้สิทธิ์ test ก่อนเลยฟรี1 เดือนนะครับทุก product ที่กำลังจะออกมานะครับอย่างสมมติว่าCDC นะครับ CDC Action Zone นะครับที่ทำใช้กับ ตัวเทรด หุ้นนะครับก็ จะมาทำไว้ในส่วนของที่เป็น MT4 เหมือนกัน นะครับมันเอาไว้เทรด เรียกอะไรเอามาเทรด TFEX นะครับเอามาเทรดพวกทรัพย์สินที่เป็น future นะครับมาเทรดทองนะครับเอามาเทรด ค่าเงินนะครับค่าเงินนะครับเอามาเทรดตัว <coughs> เรียกอะไร silver นะครับจริงๆเนี่ย product silver เรามีหลายตัวที่ มันดีจริงๆนะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะแต่เนี้ย ก็ยังไม่มีใครได้ใช้ไง <laughs> นะครับก็ไม่มีใครได้ใช้เพราะนั้นเนี่ย product บางตัวที่เสร็จแล้วอ่ะ มันก็รออยากที่จะ เอาออกมา test ก่อนนะครับคือผม test เองหมดแล้วผมโอเคแล้วในกลุ่มเนี้ยนะครับแต่ก็อยากจะให้พี่เอามาลอง test กัน นะครับผ่านในระบบสมาชิกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร ซื้อเอผมนะครับเดี๋ยวก็จะได้กลับเข้ามาห้องนี้นะครับเพราะผมกำลังทำแล้วก็กำลังวางลำดับว่าเดี๋ยวจะปล่อยตัวไหนออกมาก่อน นะครับอย่างน้อยเราก็มาเขย่าตลาด MT4 นะครับ เราก็เขย่าตลาด MT5 แล้วเราก็มาเขย่าตลาด MT4 ต่อ นะครับตัว MT5 เดี๋ยวมี Product เด็ดๆนะครับออกมา อีกหนึ่งตัวนะครับปีนี้ก็คงจะ ยังไม่ได้เขียนอะไรมาเพิ่มนะครับนะตอนนี้เรามีสแกนนะครับตรงนี้เรามีสแกนสำหรับ MP5 นะครับสแกนหุ้นซึ่งโอ้โหต้องบอกตรงว่ามันว้าวมากๆนะครับมันว้าวมากๆทำให้เราเลือกซื้อได้เลยว่าเราจะซื้ออะไรหุ้นตัวไหนจะวิ่งไม่วิ่งเราแยกได้แบบแยกได้ด้วยตาง่ายๆเลยในเซ็ต50นะครับกับตัว CDC Action Zone นะครับ CDC นี่ก็โหดจัดนะครับ หุ้นตัวไหน volume ดีนะครับมันเทรด time frame 15 ได้เลยหมายความว่าพี่ day trade ได้เลยอ่ะ นะครับ day trade เล่นเหมือน TFEX เลยอ่ะ <laughs> โคตรมันนะครับขึ้นมันผลกำไรของมันออกมานี่ทำแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ รอบหนึ่ง 7-8 บาทในคอมเซเว่นอ่ะโอ้โหแบบ <laughs> ผมเห็นแล้วแบบอะไรของมันวะ มันดีนะครับนะฮะแล้วก็ กำลังเอามาจับ EA แล้วก็เอามาจับตัวกำลังหาตัวอยู่ว่าตัวไหนที่แบบมัน volume เยอะๆนะครับก็เอามาใส่นะครับเล่น day trade เลยนะครับนะฮะตัว CDC Action Zone กับ MT5 เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับมันได้CDC Ethereum นะครับหมายความว่ามันเป็น CDC ที่ใช้เทรด Ethereum นะครับเขา test มาแล้ว 1,800 วันนะครับตัวนี้มันอัตราชนะ Ethereum ในกราฟ Day อยู่ 65% นะครับแต่พอผมเอามา test กับหุ้นบ้านเราโอ้โหกบเลย <laughs> สบายนะครับสบายเลยนะครับมันโอเคเลยนะครับนะฮะมันไม่ใช่ CDC CDC ธรรมดามันอาจจะมีแค่2เส้นนะฮะ CDC เนี่ยมี5เส้นมันมีความหมายทุกเส้นแล้วก็ logic ซื้อขายมันต่างกันด้วยนี่คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อตลาด sideway นะครับเมื่อหุ้น sideway นะครับมันแยกออกได้เลยครับง่ายไม่เล่นครับเพราะว่ามันไม่เล่นขา short อยู่แล้วเนาะ ขา long ตบลง หลุดแล้วก็คือไม่เล่นละซึ่ง มันเป็นอะไรอ่ะ มันดีเลยนะครับผมเอามาลองแล้วนะครับตัว buy ตัว sell นะครับโอเคเลยนะครับแล้วเจ๋งด้วยนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คนที่อยู่นอกกลุ่มนะครับจะไม่ได้เห็นและรู้น้อยมากนะครับรู้น้อยมากกับตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำไม่ทัน <laughs> โฆษณาไม่ทัน ทำอะไรไม่ทันเลยนะครับมันเยอะไปหมดแล้วนะครับก็ได้มาทำห้องนี้นะครับได้ทำห้องนี้ก็มาสอนพี่ที่ใช้ตัวระบบนี้ด้วยนะครับสอนอย่างจริงจังเลยนะครับเราคิดว่าจันในบ่อเนี่ยมันเหมาะกับนักลงทุนนะครับประเภทที่ไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยว่างนะครับ ที่สามารถปล่อยปุ๊บแล้วให้มัน run ไปได้เลยนะครับมี VPS นี่ได้เปรียบมากเลยคือปล่อยให้มัน run ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยSL เมื่อตลาดเปิดปุ๊บ5วินาทีมันก็ขึ้นแล้วนะครับมันก็ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเล็กต่อไปหรือว่า โปรเจกต์ต่อไปเราก็จะเป็น เทรดทองนะครับโดยใช้ตัวนี้แหละนะครับนะครับแต่ตอนนี้เอา30วันแรกผ่านไปให้หมดก่อนเนาะ <laughs> ผ่านไปให้หมดแล้วนะครับ3วันแรกก็ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับก็ตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยเราเข้ามาตอนนี้พอดีนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าเข้ามาตอนเปลี่ยนซีรีส์ก็โคตรโหดเลยนะครับนะฮะตัวอื่นนี่สะบัดไปมาตัวนี้แบบ ก็คือมันยังไม่เข้าเกณฑ์ไงนึกออกไหมเราดึง end gain ไว้เราดึง end gain ไว้กว้างมันก็เลยแบบไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้าเราดึงไว้แคบนะเราอาจจะโดนตบลงตบ short กันแถวเนี้ยนะครับถือว่าก็ดีฟลุกไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับพี่ๆที่สนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับทีนี้จะได้ไม่ต้องไลน์มาถามผมแล้วผมบอกราคาแล้วนะครับ license ต่อปี 15,000 นะครับถ้าจะซื้อแบบใช้ถาวรตลอดชีพเลยนะครับก็ 25,000 นะครับ time life นะครับแล้วก็ถ้ามีอัปเดตจะได้อัปเดตฟรีด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าผมกำลังมอง ในมิตินะครับในมิติที่มันเขาเรียกอะไร มองในมิติตอนนี้มาเล่นได้3ช่องเนาะนะครับมาเล่นได้3ช่องนะครับอยากเล่นกว่านี้มันเล่นไม่ได้แล้วพอร์ตเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ ในอนาคตเลยนะครับ ตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าอนาคตปุ๊บนะครับ ทางผมเองทีมงานผมเองสามารถแกะนะครับ แกะให้บอท มันเฝ้าได้ ในตัวหน้าเดียวเลยสองอย่างนะครับก็คือให้บอทนะครับมันเปิด buy นะครับแล้วเปิด sell นะครับให้1ซีรีส์นะครับ1ซีรีส์อย่างนี้นะครับอันนี้อีกซีรีส์หนึ่งซีรีส์หนึ่งก็เท่ากับว่ามันจะมีจุดนะครับจุดทำกำไรนะครับจุดเฝ้าอย่างเงี้ยอยู่6จุดนะครับตอนนี้มันมีแค่3จุดนะครับนะฮะผมทำมาได้ถึง4จุดก็คือ4ซีรีส์นะครับแต่ว่าตอนนี้ เราก็มองว่าอนาคตถ้า เพราะว่ามันทั้ง short ทั้ง long สวนกันได้นึกออกปะนะครับทีเนี้ยเราก็จะมองดูว่าเราจะหาประโยชน์จากช่องกว้างอย่างเงี้ยยังไงในซีรีส์เดียวนะครับ แต่อันนี้มันเป็นอนาคตเลยอนาคตเลยตอนนี้ทำไม่ได้นะครับ ลองแล้วยังไม่ได้นะครับ มันได้แบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งแบบนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำแบบเปิด short เปิด long ในหน้านี้ได้หน้าเดียวนะครับ อันนี้โคตรจะดีเลยนะครับนะโคตรจะดีเลยนะครับ จากกำไรฝั่งนี้เท่าไหร่ คูณ2มันก็เป็น2เท่านะครับ แต่อัตราการ hedging กันเอง มันจะไม่ใช่ hedging กันเองละมัน hedging ตัวมันเองไปเลย แต่ละช่อง นะครับ แต่ละช่องนะอนาคตอนาคตนะครับ อนาคตทำแน่นอนนะครับก็โอเคครับพี่ วันนี้มันไม่มีอะไรง่ายๆ ผมก็นอนทั้งวันเลย <laughs> นะครับ วันนี้สบายนอนก่อนนะครับ เก็บชั่วโมงนอนก่อนนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆ